อากาศสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน ครับเสาร์ของวันอาทิตย์ นะครับมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่ ครับวันอาทิตย์ที่27ครับ วันที่27กันแล้วเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับถือว่า จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าสู่นะครับเข้าแล้ว <laughs> ครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ แนวทางงวดประจำวันที่2ครับพฤษภาคม ครับ2568นะครับ งวดนี้นะครับ ตัวเลขแนวทางที่แอดวิได้สรุปไปก็ถือว่าสรุปไปหลายสำนักแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ สรุปไปหลายสำนักแล้ว เพราะว่าบาง สำนักเพิ่นก็มาคลิปเดียวจบนะครับ เราก็มารอติดตามกัน นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่แอดวิไลได้สรุปไป ว่าจะเดินต่อเนื่องบ่ เช้านี้เช้าของวันอาทิตย์นะครับคลิปแรกนะครับ มี FC ถามหาอยู่แนวทางของแม่แป้นนะครับการกลับมาเป็นงวดที่3นะครับ งวดวันที่1กับวันที่16นะครับแม่แป้นกับปล่อยมาเฉพาะ เหล็กวิ่งนะครับบ่ได้จับคู่ นะครับ ยังบ่หลุดนะครับ2งวดติดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแม่แป้นก็ให้มา7กับ0นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลบ่ได้เอาสถิติเก่ามาให้เบิ่งเพราะว่าเนื่องจากหาคนหาบ่เห็นนะครับ สคริปต์ใบสคริปต์บ่รู้ว่า น้องผู้พาเอาไปเล่นหรือบ่รู้นะครับตอนนี้หาบ่เห็นแต่ว่าที่แน่ๆมันมีหลักฐานในสมุดนะครับ2งวดติดยังไม่หลุดนะครับสำหรับการกลับมาของแม่แป้นนะครับยังบ่หลุดเลขวิ่ง งวดที่ผ่านมาชุดบนแตก227นะครับล่าง85แม่แป้นก็ให้มา7กับ0นะครับ ก็ถือว่ายังบ่หลุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ บ่มีสถิติมาให้เบิ่งนะครับหาใบสคริปต์เก่าบ่เห็นนะครับ หาใบสคริปต์เก่าบ่เห็นก็ต้องขออภัยแต่ว่าเราก็มีหลักฐานเขียนไว้ในสมุดอยู่นะครับ งวดนี้นะครับ เป็นงวดที่3การกลับมาของแม่แป้นนะครับเป็นงวดที่3งวดนี้แม่แป้นจับคู่ให้2คู่นะครับ จับคู่ให้2คู่ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจบอมารอติดตามกันนะครับ2พฤษภาคมครับ 68ช่วงพูดคุยกันอยู่นี้นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของแม่แป้นกันนะครับ งวดประจำวันที่2พฤษภาคม นะครับวันที่1เป็นวันแรงงานนะครับ วันที่1เป็นวันแรงงาน จะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับเดือนพฤษภาคม แนวทางรัฐบาลจะประกาศผล สลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับทุกวันที่2นะครับ เมื่อวานนี้นะครับแนวทางของแอดวิไลนะครับสำหรับ สุดสรุป นะครับลางแอดวิไลปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวมือนี้จะปล่อยชุดบนให้นะครับแล้วก็ตัวเลขแนวทางนะครับที่ยัง พอได้ปล่อยให้ FC เบิ่งก็ยังอยู่นะครับ น้องฟ้างามนี่ก็ยังบอ ท่านได้ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน คนนอนทุ่ง แล้วก็ เซียน หนองบัวนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะนำเสนอ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมกันเลยนะครับแนวทางของแม่แป้นนะครับงวดประจำวันที่2พฤษภาคมครับ3งวดยังไม่หลุดนะครับเฉพาะเลขวิ่ง ของแม่แป้นนะครับยังบ่หลุดนะครับการกลับมา งวดนี้เป็นงวดที่3นะครับ2งวดยังไม่หลุด งวดนี้ คือแอดวิไลได้บอกนะครับ แม่แป้นจับคู่มาให้2คู่ นะครับ เด่นงวดนี้นะครับแม่แป้นเด่นมาที่6กับ1นะครับ เด่นมาที่6กับ1 6กับ1แนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ แนวทางของแม่แป้นจะเป็นบนล่าง งวดที่ผ่านมานะครับ7เข้าเต็มๆนะครับ แนวทางชุดบนแตก2 2 7เป็นบนล่างนะครับ6กับ1แม่แป้นจับคู่ให้2คู่แค่นั้นนะครับ2คู่งวดนี้ ถือว่าเป็นการจับคู่ครั้งแรก นะครับ แม่แป้นจับคู่ให้ครับ2คู่เน้นๆก็คือ9 6 8 1 2คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่2คู่เน้นๆเลย เบิ้งให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่แนวทางจะเป็นบนล่างนะครับเบิ้งให้ดี นะครับ ถือว่ามือนี้ สรุปเลยนะครับ สรุปให้วันที่ สรุปวันที่27ครับ สรุปให้วันที่27วันอาทิตย์ครับมือนี้เมษายน2568นี่คือมือสรุปแนวทางของแม่แป้นนะครับ เด่นมาที่6กับ1นะครับ6กับ1นะครับจับคู่มาให้แค่2คู่96กับ81แนวทางเป็นบนล่างนะครับ มักชอบฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจแม่แป้นนำนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นแนวทางของแอดวิไลเองนะครับชุดบนนะครับเมื่อวานนี้แอดวิไลได้ปล่อยชุดล่าง ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ เอาครับ96กับ81นะครับ2คู่เน้นๆเลยนะครับแนวทางของแม่แป้น2พฤษภาคม 2568นะครับ2งวดที่ผ่านมายังบหลุดนะครับสำหรับเหล็กวิ่งเหล็กเด่นนะครับของแม่แป้น เพราะว่าแอดวิไลหาสคริปต์เก่าบ่เห็นนะครับ หรือว่าแม่บ้านเก็บเข้ากองแล้วก็บ่จักนะครับเพราะว่าจะเก็บไว้ นะครับ แต่ละงวดกันหลายเสลือเกินนะครับก็เลยหาบ่เห็นนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเขาก็มีหลักฐานนะครับ ของแม่แป้นยังไม่หลุด นะครับตั้งแต่เปิดตัวมารอบใหม่นี่นะครับ2งวดติดนะครับ เลขวิ่งเลขเด่นยังไม่หลุดนะครับ งวดนี้นะครับเพราะมารอติดตามกันงวดที่3การกลับมารอบใหม่นะครับ ว่าแนวทางของแม่แป้นจะเดินต่อเนื่องบ่ เสาร์นี้จากลากันไปนะครับคลิปหน้าเป็นของแอดวิไลแน่นอนนะครับชุดบนรอติดตามกัน สวัสดีครับ